นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ห้า จุดสำคัญต้องเช็ครถให้ชัวร์ก่อนเที่ยว หนึ่งในวันหยุดยาวที่ทุกคนต่างตั้งตารอ ต้องหนีไฟพ้นช่วงเทศกาลปีใหม่ หลายคนมีแพลนกลับบ้าน หลายคนมีแพลนเที่ยวยาวๆ แต่ต้องไม่ลืมเช็คสภาพรถยนต์คู่ใจกับ ห้า จุดสำคัญ สิ่งที่จะทำให้การเดินทางครั้งนี้สนุกยิ่งขึ้น ห้า จุดสำคัญต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนเที่ยวปีใหม่นี้ หนึ่ง ยาง ยางรถยนต์ถือเป็นส่วนสำคัญมากของการเดินทางในช่วงปีใหม่ เพราะต้องแบกรับน้ำหนักที่บรรทุกมาเต็มคันรถ ทั้งยังสัมผัสกับพื้นผิวถนนที่เป็นระยะเวลานานๆ ดังนั้นควรเช็คสภาพยางก่อนเลยว่ามีสภาพที่ดีพร้อมหรือไม่ ดีพร้อมที่พอจะใช้งานหรือเปล่า มีอาการแตกลายงานหรือไม่ ปูดบวม ดอกยางยังมีร่องลึกสึกหรอเพียงใด และอย่าลืมเช็คสภาพของยางอะไหล่ที่ด้านหลังด้วย แบตเตอรี่ สิ่งหนึ่งที่มักจะลืมเช็คกันก็คือแบตเตอรี่ เพราะโดยทั่วไปแบตเตอรี่จะมีอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีตามการใช้งาน และจะไม่มีอาการฟ้องเลยถ้าไม่เสื่อม ดังนั้นถ้าในช่วงเดินทางไกล ควรเช็คค่าไฟแต่เนิ่นๆ เดี๋ยวแบตเกิดเสื่อมรถสตาร์ทไม่ติดระหว่างทาง คราวนี้จะพลาดหมดสนุกกันทั้งคณะ ดังนั้นอย่าลืมเช็คแบตก่อนเดินทางด้วยครับ ระบบไฟส่องสว่าง ควรเช็คทั้งภายนอกและภายในตัวรถ ไม่ควรเน้นเฉพาะไฟหน้าสำหรับส่องสว่างตอนกลางคืนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ควรเช็คทั้งไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟท้าย ไฟเบรกให้ครบ เพราะไฟเหล่านี้ที่มีความจำเป็นทั้งในกลางวันและกลางคืน รวมถึงไฟในรถสำหรับหาของตอนกลางคืนด้วย สภาพเครื่องยนต์ ก่อนเดินทางต้องมั่นใจว่าเครื่องยนต์ต้องพร้อม ระบบของเหลวทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ บางส่วนที่เช็คเองได้อย่างหม้อน้ำ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก ควรเช็คให้ละเอียด ส่วนไหนที่พร่องไป ควรเติมให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ หรือนำรถเข้าที่ศูนย์บริการก็ได้ สภาพเบรก ระบบเบรกคือส่วนที่สำคัญของรถ เพราะสิ่งที่จะช่วยให้เลี่ยงจากอุบัติเหตุได้นั้น นอกจากสติแล้วก็คือเบรกนี่แหละ ถึงแม้เวลาขับปกติจะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ช่วงที่ต้องเดินทางไกลอย่างเทศกาลปีใหม่ ควรเช็คระบบเบรกให้ละเอียดขึ้น ดูน้ำมัน จานเบรก ผ้าเบรก ให้สะอาดและพร้อมอยู่เสมอ ถ้าพบว่าผ้าเบรกใกล้หมด ให้รีบเปลี่ยนทันทีอย่ารีรอ และควรเลือกแบรนด์ที่มั่นใจได้อย่าง Compact ที่ออกแบบผ้าเบรกคลีโมมาให้มีความโดดเด่นเป็นมิตรต่อการใช้งาน มีอัตราการเกิดฝุ่นเบรกที่ต่ำ ด้วยเทคโนโลยีสะอาด ทำให้อัตราการกินจานเบรกน้อย และมีการติดตั้งแผ่นชิมมาให้ พร้อมใช้งานกับกลุ่มรถยนต์ที่มีการใช้งานแบบปกติ ที่ต้องการผ้าเบรกสำหรับทดแทนผ้าเบรกเดิมติดรถอีกด้วย